เมื่อวานนี่เนาะ ผมเอาภาพภาพหนึ่งไปโพสต์ลงในเพจ ก็คือภาพนี่แหละครับพี่น้อง ที่มีธงแดงๆ ก็คือธงคอมมิวนิสต์ลาว หรือว่าธงชาติลาวแดงนี่แหละ ผมก็เลยไปเขียนว่า ย้านแต่เขาบ่ฮู้ว่าปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ ผม สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง ผมสิเว้าให้ฟังนะครับ เดือดจัดเนาะ เมื่อวานเนี่ย ผมเอาภาพภาพหนึ่งไปโพสต์ลงทางเพจวิถีคนสองฝั่งโขง ก็คือภาพนี่แหละครับพี่น้อง ภาพอยู่ต่อหน้าผมนี่แหละ ภาพนี่มันก็สิมีธงชาติลาวแดงเนาะ ก็คือธงคอมมิวนิสต์ลาวนี่แหละครับพี่น้อง ธงแดงๆ นี่ ผมก็เลยไปเขียนแคปชั่นนะครับว่า ลาวก็บ่แตกต่างจากเกาหลีเหนือหรอก ย้านแต่คนบ่ฮู้ว่าเป็นธงชาติลาวแดงนะครับ เอามาติดเต็มสองข้างทาง ผมก็เลยเรียกว่าเกาหลีเหนือแห่งลุ่มน้ำโขง พวกคอมมิวนิสต์ลาวแดงนะครับ แตกกันเป็นฝูงเลยครับพี่น้อง บ่พอใจนะครับ ไปคอมเมนต์ทางเพจผมเต็มไปหมดนะครับ ประมาณ 300-400 คอมเมนต์เลยนะ เดือดจัดนะครับ บางคนก็ทำเป็นฉลาด มาอธิบายให้เราฟังอีกนะ ทำเป็นผู้มีความรู้นะครับ บอกว่านี่มึงไม่รู้เหรอ นี่มันเป็นธงพรรค มันไม่ใช่ธงคอมมิวนิสต์นะครับ ทำเหมือนว่าคนอื่นที่ไม่ใช่ลาว อยู่ใน สปป.ลาวเนี่ยไม่รู้ นี่คือธงอะไรนะครับ กูถามหน่อยว่าคำว่าธงพรรคนั่นพรรคอะไรนะครับ มันก็พรรคประชาชนปฏิวัติลาว ชื่อพรรค ก็ความหมายเดียวกันก็คือพรรคคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ ซุมปึก มึงอย่าโง่หลาย บักสอนไซสอนมาส่ำใด มึงก็โง่ส่ำนั้นอีหลี กูก็ยอมมึงอีหลีนะครับพี่น้อง นี่อย่าไปเรียกนะครับว่าเกาหลีเหนือแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับ อย่าไปคอมเมนต์นะครับ FC ไม่ได้เลยนะ ไม่พอใจมาก เพราะว่าเขายังคิดว่าเขาปกครองในระบอบเสรีประชาธิปไตยนะครับ เพราะว่าชื่อประเทศคือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว คิดในแบบลาวๆ ของเขาไง ลาวแดงน่ะนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ความรู้มีแค่นี้นะครับ อธิบายได้แค่นี้นะครับ การศึกษามีแค่นี้ ไม่สามารถที่จะพัฒนาใดๆ ได้ ไม่ว่าสมอง ความคิด ปัญญานะครับ เรียนแค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะครับ พยายามเรียนสูงๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ พวกคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย อย่าไปไถนา และเขาให้ไปเรียนหนังสือนี่ พากันไปไถนา พากันไปดำนา พากันไปเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้อง นี่แหละคือสาเหตุ การศึกษานี่มันสำคัญมากๆ ถ้าไม่มีการศึกษานะ มันก็จะเป็นเหมือนผู้นำลาวไง แต่ละตัวแต่ละตัวมีแต่นักปฏิวัตินะครับ ไม่ได้มีปัญญาความรู้ใดๆ เลยนะครับ จะเก่งก็คือจับมือกับทหารเวียดนาม เข้ามาปฏิวัติยึดอำนาจ ล้มล้างสถาบันตัวเองนะครับ สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนถาวร ว่า ฟังชื่อประเทศนี่เหมือนประชาชนในประเทศนี้จะอยู่ดีกินดีมีสุขนะครับ ไม่มีความเดือดร้อนใดๆเลยนะครับ เจริญมากนะครับ อันนี้คือเป็นชื่อแบบเขาเรียกว่าชื่อทิพย์ไงนะครับ ชื่อในแบบของคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ แต่การปกครองนี่คือคนละอย่างกับชื่อประเทศเลยนะครับ ความคิดของคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยเขาคิดว่าเขาเจริญที่สุดแล้วนะ ทุกวันเนี้ยนะครับ ภูมิใจในแบบของผู้นำนะครับ คำไต สีพันดอน จูมมาลี ไชยสอน พันคำ วิภาวัลย์ ไกสอน พมวิหาน แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยครับ มัดรวมกันมาเลยนะครับ ความรู้นี่นะครับ ไม่เท่าเด็ก ม.3 ในประเทศไทย ตอบอะไรก็ไม่ได้หรอกครับ ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนนะครับ อ่านตามสคริปต์ล้วนๆ ความรู้สมองไม่มีใดๆเลยนะครับ ไม่มีนะครับ พัฒนาประเทศนี้คลานไปนะครับพี่น้อง การพัฒนาในลาวนะ คลานเหมือนเต่าเลยนะ ช้ามากเลยนะครับ ประเทศอื่นจะเจริญจะพัฒนาก้าวกระโดดไปแค่ไหนกูไม่สนละ เดี๋ยวนี้กูไม่สน กูรู้แต่ว่ากูตื่นมาเนี่ยกูมีอำนาจเหมือนเดิม ประชาชนนี้จะไปนั่งขอทานตามฟุตบาทก็ไม่ได้สนใจใดๆเลยนะครับ เพราะมันคิดได้เท่านี้ไงนะครับ ประเทศมันก็เลยได้เท่านี้ ถ้าหมดยุคคนกลุ่มนี้นะ กลุ่มนักปฏิวัติทั้งหลายเนี่ย ประเทศเจริญไปตั้งนานแล้ว เพราะความล้าหลังของผู้นำ ความคิดของผู้นำเนี่ย มันไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ เก่งเต็มที่ก็คือเวลาประชาชนวิจารณ์ว่าประเทศทำไมไม่พัฒนา ประเทศทำไมยังไม่เจริญนะครับ สิ่งที่มันอธิบายได้ก็คือประเทศลาวยัง นี่แหละครับพี่น้อง เวลาที่ประชาชนคนในประเทศลาวตั้งคำถาม มันก็บอกว่าโจมตี โจมตีการนำ ต่อต้านรัฐบาล คนลาวถามว่าทำไมประเทศยังไม่เจริญ ทำไมยังไม่พัฒนา ทำไมช้าล้าหลังกว่าประเทศอื่น มันก็มาออกมาอธิบายว่าประเทศลาวเพิ่งผ่านพ้นสงคราม ประเทศลาวไม่มีเมือง ไม่มีทางออกสู่ทะเล ประเทศลาวเคยโดนสยามมาปกครอง มากดขี่ ฝรั่งเศสมากดขี่ อเมริกามากดขี่ มันก็เลยทำให้ไม่เจริญ ทรัพย์สมบัติที่มีในประเทศก็กวาดต้อนกลับประเทศสยาม กลับประเทศฝรั่งเศส กลับอเมริกาหมดนะครับ ไม่เหลืออะไรใน สปป.ลาว รัฐบาลลาวเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย ไม่มีอะไรเลยใน สปป.ลาว ในแผ่นดินลาว ทุกวันนี้ที่สร้างขึ้นมาได้เท่านี้นี่ถือว่ารัฐบาลเก่งแล้วนะครับ ทุกอย่างที่มีนี่คือความรู้ของรัฐบาลล้วนๆนะครับ อันนี้คือการอธิบายที่แบบไร้ความคิด ไร้การศึกษามากๆนะครับ 48 ปีบริหารได้เท่านี้ ยังมีหน้ามาแก้ตัว <laughs> ว่าประเทศไม่มีทางออกสู่ทะเล ประเทศมีสงคราม ไม่เหมือนประเทศอื่นนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงก็คือประเทศไทย ทำไมเจริญครับ เขาไม่มีสงคราม เขามีทางออกสู่ทะเลนะครับ ทำไมไม่พูดว่าเขามีผู้นำที่ฉลาดนะครับ มีผู้นำที่มีการศึกษา เขาไม่ได้มีผู้นำที่โง่เหมือนพวกคอมมิวนิสต์นะครับ ต่อให้มาจากการปฏิวัติในบางครั้งในประเทศไทยนะครับ แต่เขาก็มีฝ่ายค้านนะครับ ลาวมันไม่มีฝ่ายค้าน มันมีแต่ฝ่ายรัฐบาลนะครับ รัฐบาลโง่ก็บอกว่ารัฐบาลฉลาด รัฐบาลคอร์รัปชันก็บอกว่ารัฐบาลกำลังตรวจสอบอยู่ จะดำเนินคดีคนที่โกงและคอร์รัปชัน แล้วก็หายเงียบไป น้ำมันหาย 700 ล้านลิตร เงียบ ไม่ได้ข่าวคราวใดๆ เลยนะครับ พอผู้นำมีข่าวการโกงการคอร์รัปชันนะครับ พอลาออกไปก็จบเลย ไม่ได้จับมาดำเนินคดีใดๆ เลยนะครับ เพราะประเทศลาวมันมีแต่โจรไง โจรเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจับใครก่อน ตอนนี้กำลังสับสนมาก ถ้าจับคนนี้ก็คนกู คนนั้นก็คนกู มีแต่ลูกแต่หลานตัวเอง มีแต่พรรคพวกตัวเอง โกงทั้งนั้น มันก็เลยทำให้ประเทศเนี่ยชิบหายนะครับ แล้วประชาชนคนในประเทศก็เข้าไม่ถึงการศึกษานะครับ จะไปต่อว่าต่อเถียงรัฐบาลก็ไม่ได้นะครับ เอาอะไรไปพูดนะครับ สรรหาคำไหนไปพูด รู้กฎหมายก็ไม่รู้ อำนาจก็ไม่มี เงินก็ไม่มี ความยากจนนี่แหละคือปัญหาพี่น้องครับ เว้าบ่ได้ ไอบ่ดัง พูดอะไรก็ไม่ได้ มันก็เลยทำให้พวกรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวทุกวันนี้มีอำนาจไงนะครับ ไม่มีใครกล้าไปแตะต้องได้ ใครพูดไม่ได้ถูกจับถูกอุ้มหายนะครับ นี่แหละครับ วิถีคนสองฝั่งโขงก็เลยนำเสนอนะครับ พวกคอมมิวนิสต์ก็ดิ้นตายกัน นี่แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ ฝากกดแชร์นำพี่น้องครับ